เราจะชอบบอกว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยช่วยแบบมา bye bye หน่อยว่า
อ่าอ่า
ป้าป๋าจะไปเที่ยวแล้วนะ
อ่า
แต่บอกทีไรก็ไม่เคยมาเลยเพราะว่าเขามาทีไรจะร้องไห้
อ่า เออ
ไม่อยากจาก
อืม
เขาก็เลยใช้วิธีว่าเอาวะงั้นเขียนจดหมายทิ้งไว้ให้พ่อละกัน ตอนเช้า
อ๋อ
สวยเชียว
มันจะเขาจะให้กิ๋มเนี่ยเขียนให้ข้างบนแล้วเขาก็เขียนเองข้าง
ค่ะ
เป็นลายเซ็น
ล่าง ใช่
อ๋อ
อ่านแล้วเป็นไงคะ
จริง อ่าแล้วเป็นไงฮะ
เอาอ่านแล้วก็ยิ้มอ่านแล้วก็ยิ้มถึงความแบบ บอบบางของลูกตัวเอง
เออ
ประโยคมันสวยงามมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่เขาแบบเป็นเด็กที่แบบอ่อนโยนมากอาจจะแบบได้แม่มา
เออ
คือแม่เป็นคนอ่อนโยนแล้วก็แบบ
เออ
บอบบางลูกก็จะได้แบบนั้น
ไทก้าตอนนี้คืออยู่กับนิวเคลียร์เป็นหลักใช่ไหมพี่เพชร
ไม่สิเท่ากันเหมือนเดิม
หรือสลับ หรอ
เท่ากันเหมือนเดิม
แล้วไทก้าได้อะไรในความเป็นเราไปบ้าง
รักรถ
ไม่มีเลยไทก้าไม่ชอบรถ
เออ
ใช่ ขอคิดก่อนนะ
<laughs> ต้องคิดได้เหรอพ่อ
อาจจะเรื่องของ ดนตรี
อ่า
ศิลปะเรื่องเรียนเรื่องเรียน
อ่าเออ
เรื่องเรียนเรื่องกีฬาถ้าทุกอย่างที่ผมทำวัยเด็กปัจจุบันก็คือทำแล้วเขาก็ไปเรียนฮอกกี้
อืม อืม
ไปเรียนวาดภาพเรียนเทควันโดอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือเขาขอเองหรือว่าเรา
อืม
ไม่
แนะนำ
เราต้องสนับสนุนไปชี้นำไป
เออ
เตะบอลอะไรก็ต้องชี้ไป
เออ
ใช่ถ้าไม่ชี้ก็เล่นเกมอยู่บ้านทั้งวันน่ะ
ไม่ออกไปไหน
ไม่ออกไปไหน
สุดเราชอบไปไหน
ครับ
กับน้องด้วยเห็นไปเล่น
ใช่ครับเล่นไอซ์สเก็ตใช่ครับก็ แรกๆเด็กก็ไม่ชอบหรอก
อ่า
เพราะว่ามันยากมันไม่เหมือนวิ่งเท้าเปล่าพอไปวิ่งบนไอซ์สเก็ตแล้วมันวิ่งไม่ได้
อืม
เขาก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วว่ามันไม่น่าสนใจแต่เราก็บอกเขาแหละว่าเห็นไหมเนี่ยพี่คนนี้เป็นทีมชาตินะอายุมากกว่าเธอแค่ปีเดียว
อืม เออ
วิ่งเป็นจรวดเลย
เออ
เขามาวิ่งทุกอาทิตย์อะเดี๋ยวหนูก็วิ่งได้
อืม
แรกๆเขาก็ร้องไห้ไปวิ่งไปนะแต่ตอนนี้พอเขาวิ่งได้แล้วแล้วมีป้าที่อยู่ในลานน้ำแข็งชมเขาว่า
อืม เออ
เล่นเก่งจังเลยเขามีความรู้สึกมันสำเร็จแล้วเหรอ
มันพลาวมันพลาว
มันสิ่งที่เขาฝึกมามันมีคนชมแล้วอะเพราะว่าถ้าพ่อแม่ชมเขารู้สึกเฉยๆ
เออ อืม
แต่ถ้าคนอื่นชมเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริง
เออ
เพราะคิดว่าพ่อแม่ชอบอวย
<laughs>
ของพี่เนี่ยจะให้เรียนกับคุณครู1 ชั่วโมงแล้วพอหมดชั่วโมงพี่จะมาสอนต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง ใช
อ๋อ่ ก็ตอนนี้คือ มองที่ทางลูกไปทางในทางไหนเองคะพี่เพชร
ของผมว่าเนาะมองว่าเขาออกไปทางแบบเด็กสายศิลป์นะ
อืม
ชอบศิลปะชอบวาดภาพระบายสีปั้นตุ๊กตุ่นตุ๊กตาอะไรเงี้ยใช
อืม่ ก็ support
อืม สนับสนุนเลย
มีความเป็นห่วงอะไรหรือมีเรื่องอะไรที่เขาต้องดุอยู่ไหมคะ
โอ้โหดุ
หรอ
ล่าสุดนี้เพิ่งโดนตีไปบอกหยก
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ได้ตีมานานละเปิดเทอมขึ้นประมาณเหมือนอะไรนะอนุบาลเหรออนุหรือ
เออ เตรียมอนุบาลหรืออะไรเตรียมอนุบาลหนึ่ง
เขาเรียกว่าเยียวัน
เยาวานอ่ะ
ไอเราก็จบโรงเรียนวัดฝรั่งมามันก็ไม่ได้มีเยียวัน
อารมณ์เหมือนปหนึ่งอะ
คล้ายๆอย่างเงี้ยพอขึ้นมาปั๊บมันต้องมีการบ้าน
อืม
พอการบ้านกลับมาเนี่ยการบ้านมันเยอะ
อืม
แล้วเป็นวันศุกร์ ครูให้ส่งวันจันทร์
ค่ะ
ลูกผมก็เอาละ พรุ่งนี้ค่อยทำแล้วกัน
เออ
นึกออกไหมเราก็ เอางั้นเหรอไม่ทำวันนี้สักนิดเหรอ อ่ะงั้นทำวันนี้นิดนึงแล้วพรุ่งนี้ทำอีกนิดนึงแล้ววันอาทิตย์ก่อนนอนให้ทำอีกนิดนึง
เออ
พอเราฟังปุ๊บเรารู้สึกว่ามันเป็น condition ที่ค่อนข้างยุ่ง
อืม
เราต้องเซตระบบมันตั้งแต่วันนี้แหละ
เออ
มึงจะมาทำศุกร์นิดเสาร์หน่อย
เออ
อาทิตย์กลางคืน
เออ
และต้องมาทะเลาะกันทุกอาทิตย์ที่มีการบ้านเหรอ
เออ
เราก็นั่งกินกาแฟแล้วก็นั่งคิดเอาไงดีวะเอาไงดีวะ
เออ
สุดท้ายเราคิดใหม่เลย ป๊าคิดให้แล้ว
จัดระบบเลย
เลิกเรียนปุ๊บกลับมาทำการบ้านให้เสร็จแล้วค่อยเล่น
อ่า
ให้มันจบแล้วค่อยเล่น
Feedback คือ
ร้องไห้ร้องไม่เอาทำไมต้องดุกันแบบนี้ ถ้าเป็นหมามีหมามีไม่มีทางดุหรอก
นี่มีเทียบด้วยมีเทียบ
รีบโทรหาหมามีก่อนเฮ้ยตอนนี้มันต้องเตรียมกันแบบนี้ว่ะ
เออ เออ
เพราะว่า
หมายถึงเราโทรเตรียมแบบนี้ก่อน
ใช่ว่าหมามีต้องให้ทำพรุ่งนี้แน่
เออ
หมามีไม่ใจร้ายเหมือนป้าหรอกบอก เดี๋ยวมึงดู
<laughs>
กูป้อนข้อมูลไปให้แม่มึงแล้วยังไงมึงก็ต้องทำวันนี้แต่เขาก็ไม่ยอมเขาก็จะดื้อ
เออ อืม
สุดท้ายก็เอาไม้มาตีเพราะว่า
เหรอ
ไม้อะไรไม้อะไร
ไม้ตีแมงวัน
<laughs> ตีแรงไหมพี่เพชร
ไม่แรงไม่แรง
ตีให้แบบให้
เอาอีกด้านหนึ่งเอาอีกด้านหนึ่งมา
อ่า
ตีที่มือนี้ปึ๊กแล้วเขาก็ร้องไห้ไปทำไป
อ๋อ
พอร้องไห้ไปทำไปทำแม่มา
อ่า
ป้าป้าใจร้ายดุมากเลยตีบอกให้เราการบ้าน
เออ
มามีมาถึงผมไหนเอามาดูสิลูกอุ้ยเขียนไม่สวยเลยเดี๋ยวลบใหม่แล้วทำใหม่ให้หมด <laughs>
หนักไป
แม่มันมาถึงอุ้ยลูกอย่างนี้ไม่ได้นะ
เออ
ลบใหม่ให้หมดแล้วตั้งทำใหม่อีกรอบ
เออ
ใช่
หนักกว่าเดิมไหม
เราหนักนะ
ไม่ สุด
หลายๆคนคุณแม่หรือว่าคุณหมอหลายๆท่านก็จะ
อืม
anti การตีแต่เรา
ครับ
เออ
มองเห็นประโยชน์อะไรหรือว่ายังคงใช้วิธีนี้อยู่กับบ้าน
คือไม่ได้ตีนานมากแล้ว
อืม
แต่เป็นคนที่แบบ จะให้เวลา
อืม
หมายถึงว่าลูกผมอะมันลองของอะ
อ่า
เราจะพูดดี
เริ่มท้าทายละ
เราจะพูดดีๆสักประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้ามันพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย คว้าไม้ขึ้นมาปุ๊บ มันจะเอ้ย
<laughs> ต่างๆเหรอ
โอเคโอเคยอมดิว
อ๋อ เออ
แล้วพอวันรุ่งขึ้นมาดิสนีย์ลูกน้องอุ้มมาเล่นที่บ้าน ก็ถามดิสนีย์เรียนห้องเดียวกันอะการบ้านทำเสร็จยังดิสก็บอกว่ายังไม่ทำเลย
เออ
มันเยอะมากเลยลุงเพชร
เออ
ก้าก็บอกว่า เฮียทำเสร็จแล้ว
นี่
เดี๋ยวเฮียจะสอนนะ
เออ
ผมก็เลยบอกโอ้ยกว่ามึงจะทำเสร็จมึงโดนตีมึงไม่ไล่เขาฟังอ่ะ อย่าเอาเรื่องนั้นไปบอกน้องสิ
อ่าอุ้ยแสบเหมือนกันนะ
มันแสบมันแสบ
เออ
อย่าเอาเรื่องนั้นไปบอกน้องสิ
เออแต่ใน